สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รีบลงคลิปรีบนำเสนอสินค้ารีบรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่า ข่าวกรมอุตุนะคะ ออกมาแล้วว่าคืนนี้ฝนจะตกพายุจะเข้าเนาะเราก็ไม่แน่นอนว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็เตรียมพร้อมนะคะ อากาศอึมครึ้มตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่มาตลาดเลยนะคะ เสียงฝนลงมาปกเป๊กปกเป๊กแล้วนะคะ คิดว่าจะเปิดร้านไม่ได้แล้วนะคะ แต่ก็โอเคยังเปิดได้อยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะวรดามาทุกทุกๆวันก็มารีวิวสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักทายกันเข้ามาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก add ไลน์ได้นะคะ หรือท่านไม่มีไลน์ก็โทรมาได้นะคะ หรือแม่แม่บางคนบอกว่าท่านไม่มีแอปธนาคารก็ให้ลูกหลานโอนให้นะคะ หรือจำเป็นจริงๆ ท่านก็เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เอาบัญชีธนาคารไปเลยนะคะ ทางเซเว่นก็จะโอนให้แค่ สิบห้า บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้สินค้าอะไรจริงจังในตอนนี้ก็ทักทายมาพูดคุยกันให้จบเลยนะคะ เพราะสินค้าของเราขายขายไปเรื่อยๆนะคะ หากท่านมาช้าท่านอาจจะไม่ทันสิ่งชิ้นที่ท่านจองไว้นะคะ โอเค วันนี้คลิปนี้วรดาจะมายกผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นแพรวานะคะ ยังมีพอมีวรดาจะยกให้ท่านก่อนนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้าสวยงามสตาร์ทไปเลยนะคะ เป็นผ้าซิ่นแพรวาไม่อัดกาวนะคะ จากราคา สามร้อยห้าสิบ วรดาจัดโปรให้ท่านแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นผ้าซิ่นแพรวานะคะ ผ้าซิ่นแพรวาของกาฬสินธุ์นะคะ แต่อันนี้เป็นรุ่นหมักโคนนะคะ เป็นหมักโคนนะคะ เพราะว่าทางร้านคุณแม่เขาอยากได้เงินหมุนก็เลยต้องซื้อช่วยกันขายช่วยกันนะคะ ให้พิเศษเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้แบบหมักโคนนะคะ แบบหมักโคนแบบนี้นะคะ หมักโคนนะคะ ลดให้ท่านเลยนะคะ พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ยกให้สตาร์ทให้ท่าน number หนึ่งตัวนี้นะคะ เรายกให้ท่านพิเศษเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าถ้าเราลดก็คือลดราคานี้แน่นอนเลยนะคะ เราจะไม่โกหกลูกค้า ถ้าขายก็ขายผืนนี้เลยนะคะ เราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ โอเคผืนนี้เรายกให้ท่านไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เราจัดโปรให้ท่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอเค พื้นที่หนึ่งผ่านไปนะคะ พื้นที่สองก็มาแล้วนะคะ อัดกาวไม่อัดกาวนะคะ หมักโคนเหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูด้านนอกด้านในนะคะวรดาจะขายของชัดเจนนะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าไม่อัดกาวหมักโคนนะคะ แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ตัวนี้ number สองนะคะ ให้สุดๆไปเลยนะคะ number สองนะคะ number สองเราให้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะผ้าทุกผืนทุกชิ้นวรดาจะยก number ให้ท่านเลยนะคะ ขอให้ท่านท่านได้สินค้าดีๆ ท่านอยากได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามทักมานะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนตรงหน้าปกไม่โกหกลูกค้านะคะ โอเค วันนี้เรามาแบ่งปันผ้าซิ่นแพรวานะคะ ไม่ได้ยกนานแล้วเนาะโอเค มาอีกพื้นที่สามนะคะ อันนี้ลายสวยค่ะ ลายลิซ่างามมากนะคะเราก็ยกจัดโปรเหมือนกันปกติตัวนี้ขายสามร้อยเก้าสิบนะคะ เราขายในราคาพิเศษให้เห็นไหมคะอันนี้คือหมักโคนนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะกติกาวรดาเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะส่งสินค้าตรงหน้าปกนะคะโอนปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะไม่ได้หลายวันสี่สาห้าวันนะคะวรดาส่งของด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะอันนี้ number สามนะคะ number สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาได้นะคะสินค้าเรามีจริงแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะโอเค ไม่อัดกาวเรามีสามผืนนะคะสินค้ามีสามผืนแต่สินค้าจะมาเพิ่มอยู่แต่ยังไม่มาเนาะขายเท่าที่มีก่อนนะคะตัวนี้เป็นอัดกาวนะคะ เห็นไหมคะอัดผืนหนึ่งก็ร้อยสองร้อยแล้วนะคะผืนนี้ราคาเต็มห้าเก้าเก้าวรดาขายสามร้อยเก้าสิบนะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบเป็นลายลิซ่าสวยงามแท้แน่นอนนะคะอันนี้อัดกาวสามร้อยเก้าสิบนะคะ จัดโปรสุดๆเลยหากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะเราแบ่งปันท่านเต็มที่เลยนะคะสินค้าของเราเป็นผ้าพื้นเมืองนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะตัวนี้นะคะโอเคนะคะสามร้อยเก้าสิบอัดกาวแน่นอนชัดเจนเป๊ะๆเลยนะคะ โอเคต่อมาวรดาจะมายกเป็นผ้าพื้นเมืองของสกลนครนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ทั้งใหญ่ทั้งเล็กจะรวมคะเข้ากันเข้าไปนะคะหากท่านอยากได้ใหญ่ก็รับใหญ่ได้เล็กก็รับเล็กนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวรดาจะสตาร์ทเริ่มเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะคะจากราคาผืนละเก้าร้อยวรดาให้ท่านผืนละห้าร้อยแปดสิบยกให้ท่านเลยมีผืนไหนขายผืนนั้นมี number ให้ท่านทุกอย่างนะคะโอเคท่านเข้ามาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงจะสตาร์ท number ที่หนึ่งนะคะท่านดูขอให้ดูคลิปที่ล่าสุดท่านจะได้สินค้าตรงตรงเป๊ะเลยนะคะ นี่ลายใหญ่สวยงามมากๆเลยนะคะสวยค่ะอันนี้วรดาก็ให้ท่านห้าร้อยแปดสิบนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะห้าร้อยแปดสิบห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามให้ฟรีนะคะหรือท่านอยากได้พร้อมกล่องก็หกร้อยจริงๆกล่องสามสิบห้าบาทนะคะบวกไปแล้วเป็นหกร้อยสิบห้าบาทแต่วรดาลดจัดโปรรัวๆเลยหกร้อยบาทพร้อมกล่องนะคะโอเคคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ต้องการซื้อฝากซื้อต้อนได้เลยนะคะคุณพ่อฝากคุณแม่ได้คุณแม่ฝากคุณพ่อได้หรือเพื่อนๆได้นะคะเห็นไหมคะลายใหญ่สวยงามทุกผืนเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะผ้าคามแท้สกลนครนะคะเป็นของพื้นเมืองชาวสกลนครนะคะอันนี้ชัดเจนสีไม่ลอกไม่ตกนะคะขาวนี้ก็ไม่เยิ้มใส่กันแน่นอนการันตีได้นะคะเพราะสินค้าของเราผลิตจากฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะคะวรดาก็ให้ท่านพิเศษ ห้าร้อยแปดสิบนะคะ พร้อมโลโก้ผ้าคามห่อฟรีให้เลยนะคะ ไม่ได้คิดเพิ่มนะคะ ห้าร้อยแปดสิบ อันนี้ขอบขาวนะคะ สวยงามมากรู้ค่ะ รู้ดูดีวรดาไปตัดเสื้อขายไปแล้วนะคะ หากท่านใดยังไม่รับถ้าช่างมาวันพุธวันพฤหัสวรดาจะเอาไปตัดนะคะ สวยค่ะ เราใส่ในช่วงงานขาวดำก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขาวคามได้โอเคนะคะ ห้าร้อยแปดสิบนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยค่ะ สวยงามแน่นอน มาอีกแล้ว number สามนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ลายใหญ่เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับเบอร์หนึ่งแต่คนละลายนะคะ ขอให้ท่านดูท่านชมดีๆ ผ้าแต่ละผืนคนละลายนะคะ ทอคนละครั้งคนละลาย ฟิล์มคนละฟิล์มนะคะ เราก็แบ่งปันท่าน ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้าแน่นอน ไม่โกหก ไม่โกหกลูกค้าชัดเจนทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ให้พิเศษเลย ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ ลายใหญ่ ลายใหญ่นี่สวยงามมากนะคะ ลายใหญ่นะจตุคามใหญ่สวย ตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็ได้งามมาก เอาไปคลุมธรรมดาก็สวยหรูนะคะ ลายงามมากค่ะ มาอีกนะคะ มาอีกสีเหลืองสวยค่ะ สีเหลืองงามมากหรูหรานะคะ ท่านดูท่านชมได้ สินค้าของเราโอเคทุกผืน อันนี้ number สี่นะคะ วรดาก็ให้ท่าน ห้าร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคค่ะ สินค้าเป็นผ้าทอมือของชาวบ้านจังหวัดสกลแน่นอนนะคะ handmade handmade นะคะ สวยใหญ่ยาวนะคะ สวยใหญ่ยาว ลายงามชัดเจนทุกผืนนะคะ นะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงก็สวย ม่วงงาม งาม ม่วงตัวนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ สวยจริงๆ ท่านดูท่านชมท่านอยากได้อันไหนทักมานะคะ งามแน่นอน สินค้าของวรดาโอเค ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ ห้าร้อยแปดสิบ แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ number ห้าสวยค่ะ ตัดเสื้อก็ได้ไม่ตัดคลุมก็สวย ซื้อฝากซื้อต้อนลูกหลานได้ ช่วงช่วงนี้ใกล้เดือนธันวาแล้วสินค้าอาจจะช้าๆ เพราะว่าคนเกี่ยวข้าว คนทอผ้าก็จะปรับราคาแน่นอนนะคะ แต่เราก็ไม่ปรับเรายังยืนอยู่ราคาเดิมให้ท่านนะคะ สีเขียวนี่ก็สวยค่ะ เขียวเหนียวซับงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เขียวเหนียวซับสวยสุดๆเลย สวยสุดๆ สวยงามๆแน่นอนนะคะ แบ่งปันท่านเต็มที่เลยนะคะ พิเศษตัวนี้ยก number หกนะคะ number หกนะคะ เราแบ่งปันท่านเลยเนาะ number หกสวยสุดๆเลยนะคะ จัดโปรให้เลย ห้าร้อยแปดสิบ ราคาผ้าของเขา เก้าร้อยเก้าสิบ แต่เราจัดโปรเพียง ห้าร้อยแปดสิบ พร้อมโลโก้ผ้าคามถุงแก้วสวยๆให้นะคะ ชมพูงามหรูเห็นไหมคะหรูมาก แล้วก็ให้ท่านห้าร้อยแปดสิบเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของเราไม่มีผ้าตกค้างมีแต่ผ้ามาใหม่ๆทั้งนั้นเลย ไม่มีผ้าตกค้างนะคะ มีแต่ผ้าใหม่ๆ มายกให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ สินค้าของเราชัดเจนค่ะ สวยตรงหน้าปกนะคะ ไม่โกหกลูกค้านะคะ อันนี้ number เจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นวรดาก็ให้ท่านห้าร้อยแปดสิบเหมือนกันนะคะ ท่านดูเชิงดูลายของเขาเลยนะคะ สวยมากค่ะ ตัวนี้นะคะยังไม่หมด <laughs> เห็นไหมลายดอกอินทนิลขอบสีเทางามมาก ขอบสีเทาลายดอกอินทนิลนะคะ สวยสุดๆก็ให้ท่านห้าร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะคะ สุดๆเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ โอเคนะคะวรดาแบ่งปันท่านสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยนะคะ โอเคห้าร้อยแปดสิบลายดอกอินทนิลขอบสีเทางาม เพราะว่าสินค้าทำไม่ทัน อันนี้สีไม่ลอกไม่ออก นี่ค่ะ สีฟ้าอ่อน ใช้ได้สองสไตล์เห็นไหมคะ สีขาว เป็นผ้าสีขาวที่เอามาทำอันนี้ราคาของเขาจริงๆ ผ้าตัวนี้นะคะ ขาย สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้วรดาจัดโปรให้ท่านจัดโปรสุดๆจริงๆนะคะ จัดโปรมากๆเลยนะคะ จัดสุดๆ เพราะว่ามันเหลืออยู่สองผืน สีนี้เดียวกัน สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สามร้อยยี่สิบ บาท จัดโปรนะคะ จัดโปรแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกัน ท่านฟังราคาด้วยนะคะ มีอยู่สองผืน number เก้านะคะ number เก้านะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ให้ท่านพิเศษจ้า ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สามร้อยยี่สิบ มีสองผืนนะคะ คู่นี้ค่ะ เป็นผ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นผ้าขาวนี่ค่ะ เป็นผ้าขาวลายลูกแก้วผืนใหญ่ตัวเดียวกัน นี่นะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ แต่เอาไปเพ้นไปทำสีไม่ตกไม่ลอก ตัวนี้ราคาเต็มจริงๆก็ขาย สี่ร้อยยี่สิบ แต่เป็นผ้าขาวยังไม่ไปลงทุนตัวนั้นอีก เราก็จะขายถูกกว่านะคะ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ท่านใดสนใจทักพื้นใหญ่นะคะ อันนี้เรา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จัดโปรจาก สี่ร้อยยี่สิบ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จัดโปรให้สุดๆ number สิบ พื้นใหญ่มากเลยนะคะ โอเค ตัวนี้วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พื้นใหญ่นะคะ พื้นใหญ่นะคะ สุดๆนะคะ พื้นใหญ่เลยนะคะ โอเค ลองนี่เรียกว่าพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะ อันนี้ราคาเต็มของเขานี่ก็ สามร้อยยี่สิบ แต่จัดโปรอยู่ช่วงนี้ สองร้อย บาทนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนไปถวายแม่ชีท่านได้นะคะ พันคอกึ่งคุมไหล่นะคะ อันนี้ สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทัก อันนี้วรดายกไปแล้ว number สิบ ต่อมาเป็น number สิบเอ็ดนะคะ สองร้อย บาท ซื้อเยอะๆก็มีสินค้าไม่เคยขาดนะคะ รุ่นนี้ซื้อเป็นสิบก็มีค่ะ วรดามีของแน่นอนนะคะ โอเค ผ้ารุ่นนี้ เป็นพันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะผืนใหญ่นะคะ อันนี้มัดย้อมครามสีไม่ตกไม่แตกไม่แลกไม่ลอกนะคะ ตัวนี้ราคา สามร้อยยี่สิบ แต่ว่าเรายังจัดโปรให้ท่านอยู่ตัวนี้ สองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ของมาเยอะนะคะ ตัวนี้ สองร้อย บาท แต่มีหลายลายขะสีกันไปนะคะ อันนี้ผืนละ สองร้อย บาทนะคะ หากท่านต้องการท่านก็ทักมาวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้อีกรอบนะคะ แต่ในยกนี้วรดาจะยกแค่ผืนเดียวนะคะ ผืนเดียวนะคะ เพราะสินค้ามันมีหลากหลายลายนะคะ ลายก็มีเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะพับยาก ถ้าท่านต้องการรูปให้ดูนะคะ ผืนละสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สองร้อยบาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ เราจัดโปรให้ท่านผืนละสองร้อยเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าของวรดา เวลาดูท่านขอให้ท่านดู อี พี ด้วยนะคะ อี พี ตอนเออ สองพันสามร้อย กว่านะคะ ตอนนี้ให้ดู อี พี นะคะ แล้วท่านก็ทักมาแล้วก็จด number ไว้นะคะวรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม สินค้าของเราพร้อมส่งให้ท่านทันทีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ